นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืนขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงนะครับ ส่วนเนื้อหาพิเศษที่เจาะลึกเรื่องราวที่ไม่มีใครพูดในที่สาธารณะ ผมจะอัปโหลดลงในคลิปสมาชิก ซึ่งคุณสามารถสมัครได้ด้วยการกดลิงก์ใน description หากใช้ iOS หรือกดปุ่มจอยใต้คลิป หากใช้ Android หรือ PC สมาชิกจะมีการจัด webinar เพื่อถามตอบสดๆ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง ใครเป็นสมาชิกและยังไม่ได้เข้า Discord รบกวนทักมาหลังไมค์ทาง Facebook นะครับ ส่วนใครต้องการส่งกำลังใจเป็นเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ขอเรียนเชิญใช้ Bitcoin Lightning QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ หรือจะส่งมาเป็น Super Thanks ก็ได้เช่นกันครับ สถานการณ์เงินเฟ้อที่รุนแรงส่งผลให้คนจำนวนมากในสังคมไม่สามารถซื้อบ้านได้ด้วยเงินสดครับ เราถึงเห็นว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา คนไทยต้องพึ่งพาอาศัยสถาบันการเงิน ในการที่จะกู้เงินออกมาสักก้อนหนึ่ง เพื่อเอามาซื้อบ้าน แล้วก็ผ่อนต่อไปเป็นระยะเวลาประมาณ 20-30 ปี แต่ปัญหาก็คือว่าในช่วง 2-3 ปีให้หลังเนี่ย แบงก์เองก็ไม่ยอมปล่อยกู้ให้กับผู้มีรายได้ปานกลางและรายได้ต่ำเราก็เลยเห็นว่าบ้านใน sector ที่ราคาต่ำกว่า 4-5 ล้าน มีเหลือขายจำนวนมากครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น developer เจ้าใหม่ หรือว่าเป็น developer รายเล็กนะที่อาจจะไม่สามารถคุยกับแบงก์ได้ลงตัวนะครับแล้วก็เลยต้องออกมาทำโครงการบ้านผ่อนตรงกับเจ้าของโครงการ ซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้กับคนจำนวนมากที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ แต่อยากได้บ้านสามารถมาผ่อนตรงกับเจ้าของโครงการได้ แต่คุณทราบไหมครับ บ้านผ่อนตรงหรือว่าที่ดินผ่อนตรงเนี่ยมีความไม่ตรงไปตรงมาอย่างมาก มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันไม่รู้กี่เคสต่อกี่เคสละวันนี้ผมเองในฐานะที่มีประสบการณ์ แล้วก็รู้กฎหมายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมาคุยให้ฟังว่าไอ้บ้านผ่อนตรงเนี่ยมันมีความไม่ตรงไปตรงมาอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมเนื้อหาพร้อมๆกันครับ รู้สึกเสียเวลาและรำคาญ หากต้องสลับหน้าจอไปมาบน MacBook PC หรือโน้ตบุ๊กอยู่หรือเปล่า ใช้ Duet Display Pro สิครับ แอปที่จะเปลี่ยน iPad แท็บเล็ตหรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือของคุณ ให้กลายเป็นหน้าจอเสริมแบบมืออาชีพ ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้แบบไม่มีสะดุด เชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi หรือสาย USB-C ประหยัดเวลาไปได้มากกว่า 30-50% เวลาสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดครับสำหรับมืออาชีพแบบคุณเพียง 6 เหรียญหรือประมาณ 200 บาทต่อเดือน ก็เพียงพอสำหรับการทำงานแบบลื่นไหลแล้ว ลิงก์อยู่ใน description ทดลองใช้ฟรี 7 วัน และแท็บเล็ตของคุณจะถูกใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้ก่อนที่จะตกลงปลงใจ จรดปลายปากกาลงไปเซ็นสัญญาผ่อนตรงกับเจ้าของโครงการ ผมจะสวมหมวกเป็น Developer และผมจะบอกให้ว่าอะไรคือแรงจูงใจของ Developer ที่จะไม่ทำตามสัญญา คุณนึกภาพที่ดินกับบ้านนะครับ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแปลงหนึ่ง อาจจะอยู่ในทำเลที่ เป็นทำเลเกรด B นะไม่ได้ดีอะไรมากมายนะตอนที่คุณสร้างนะครับ ทีนี้ในสัญญาผ่อนตรงเนี่ยอาจจะระบุไว้ว่าผ่อนกัน10 ปีสมมุติ หลังจากครบ10 ปีเนี่ย เขาก็จะ โอนบ้านหลังนั้นให้เป็นของคุณ อันนี้คือสิ่งที่เราตกลงกันไว้แต่แรก ปรากฏวันดีคืนดีครับ มีร้านสะดวกซื้อมี community mall มาตั้งอยู่ใกล้ๆที่ดิน ที่ดินคุณราคาพุ่งไป2 เท่า 3 เท่า 4 เท่า 5 เท่า ภายในระยะเวลา 10 ปี คุณคิดว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าของโครงการเนี่ย คุณยังอยาก ให้บ้านหลังนั้นถูกโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้ออยู่ไหม ถูกไหมครับเป็นผมเองก็ไม่อยากที่จะ โอนบ้านถูกไหมเพราะว่าผมเสียโอกาสอะ เสียโอกาสในที่นี้คือถ้าผมขายจบไปตั้งแต่10 ปีที่แล้ว ผมก็ได้เอาเงินไป ทำอย่างอื่นต่อถูกไหม แต่ทีนี้พอผมขายไม่ได้ผมรับเงินก้อนมาไม่ได้ผมก็ต้องรับแต่เงินผ่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะมีดอกเบี้ยให้บ้างนิดหน่อย แต่ปรากฏว่ามูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นหลายเท่า นะครับเพราะนั้นอะไรคือแรงจูงใจล่ะครับที่ทำให้เจ้าของที่ดินไม่อยากโอน ก็คือราคาที่ดินแล้วก็โอกาสที่ ที่ดินแปลงนั้นมันจะถูกพัฒนาไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้แล้วนี่คือแรงจูงใจของเจ้าของโครงการที่จะไม่โอน ก็ต้องมารู้ต่อว่า กรรมสิทธิ์ที่แท้จริงเป็นของใคร การที่เรา ทำสัญญาผ่อนตรงกับเจ้าของโครงการเนี่ยในทางกฎหมายมันก็เปรียบเสมือนสัญญาเช่าซื้อ ก็เปรียบเสมือนว่าคุณเช่าบ้านหลังนี้ไปเรื่อยๆนะถึงเวลาคุณก็ไปโอนนะเมื่อครบกำหนดระยะเวลาอะไรแบบนี้อาจจะต้องจ่ายเงินงวดสุดท้ายเยอะหน่อยอะไรก็ว่าไป นะครับมันเป็นลักษณะของสัญญาเช่าซื้อ ทีนี้ การไปจดทะเบียนทำสัญญาเช่าซื้อที่กรมที่ดินเนี่ยถามว่ากรมที่ดินรับรองไหม นะหรือว่าเขาสามารถอนุญาตให้คุณจดทะเบียนแบบนี้ได้ไหมก็ต้องบอกว่า กรมที่ดิน ไม่รับรอง การจดทะเบียนประเภทการผ่อนตรงนะครับ นะไม่รับรองเพราะฉะนั้นการที่คุณจะ ผ่อนตรงนั่นคือการที่คุณทำสัญญากันเอง นะมีกระดาษปากกาเซ็นกันเองข้างนอกมีพยาน 2-3 คน นี่คือลักษณะการ ซื้อขายที่ดิน หรือว่าบ้านเนี่ยนะครับแบบผ่อนตรง คำถามคือว่าในระหว่างสมมุตินะครับเซ็นสัญญากันไว้10 ปีคนขาย สามารถทำอะไรกับ บ้านหลังนี้ได้บ้าง หรือว่าที่ดินแปลงนี้ได้บ้าง อันดับแรก เขาสามารถเอาที่ดินไปจำนองได้ โดยเฉพาะกรณีอย่างเช่นที่ดินเปล่า นะที่ดินเปล่าซึ่งหลายคนอาจจะซื้อที่ดินไว้บอกว่าเป็นการเก็บออมไง ก็เลยซื้อที่ดินเอาไว้ แต่ตัวเองไม่ได้ไปใช้ประโยชน์อะไรหรอกนะ อาจจะปลูก อะไรไว้บ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าเพื่อใช้ประโยชน์เล็กๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น อาจจะมีแบบไม้ยืนต้นไปปลูกบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ วันดีคืนดีเนี่ย อย่างที่ผมบอกอะราคาที่ดินมันขึ้น แล้วเจ้าของโครงการหรือว่าเจ้าของที่ดินเดิมเนี่ย ต้องการเอาที่ดิน แปลงนั้นไปหมุน ต้องการเอาไปหมุน เพราะว่าอยากจะทำโครงการใหม่วิธีการง่ายๆคืออะไรครับเขาก็เอาที่ดินแปลงนั้นไปจำนองโดยที่ไม่ได้บอกคุณ นะนอกจากจำนองแล้วไปทำขายฝากได้ด้วยถูกไหม โดยที่เขาไม่ได้บอกคุณนะ แปลว่าไอ้คนผ่อนก็ผ่อนไป นะครับคนผ่อนก็ผ่อนไปยังไม่เพราะว่าตัวเองยังไม่มีสิทธิ์จับโฉนดด้วยซ้ำไอ้คนผ่อนตรงอ่ะ ถูกป่ะเพราะว่าในสัญญาบอกว่าอีก10 ปีโอนกรรมสิทธิ์ให้ เพราะตอนนี้อย่าลืมครับกรรมสิทธิ์ยังเป็นของเจ้าของเดิมยังเป็นของ developer ยังเป็นของเจ้าของที่ดินเดิม 100% สิทธิของไอ้คนไปผ่อนเนี่ยไม่ต่างอะไรกับผู้อาศัยเท่านั้นเนี่ยเขาพร้อมไล่คุณออกได้ทุกเมื่อ ดังนั้น คนขายเองก็จำนองได้ขายฝากได้รวมถึงขายต่อให้คนอื่นได้ อันนี้คือความน่ากลัวของที่ดินผ่อนตรงนะครับในเมื่อโฉนด ไม่ได้อยู่ในมือเราไม่มีการจด ธุรกรรมอะไรเลยที่กรมที่ดินเนี่ยอันนี้คือความเสี่ยงอย่างยิ่ง ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมไม่รู้นะว่าคุณ ล้มเลิกที่จะ ซื้อที่ดินผ่อนตรงหรือเปล่าหรือว่ามีใครกำลังผ่อนที่ดินหรือว่าบ้านผ่อนตรงกับเจ้าของโครงการอยู่ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย นะครับ แล้วคุณรู้ ในสิ่งที่ผมพูดก่อนหรือเปล่า นะครับส่วนใหญ่เนี่ย ไอ้พวกเจ้าของโครงการเนี่ยมันไม่พูดหรอกครับ มันไม่บอกหรอกครับว่าความเสี่ยงคืออะไรมันก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยซื้อกับผมเนี่ยไว้ใจได้ผมเจอประจำไอ้พวก developer ตามต่างจังหวัดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไปเรียนมากับโค้ชอสังหา แล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยทำบ้านผ่อนตรงขายอย่างนั้นขายอย่างเงี้ย ไอ้นักเรียนก็ไปเชื่อไง นะครับนักเรียนก็ไปเชื่อ ก็ปรากฏว่า ทำไมครับ เชื่อแล้วตัวเองทำบ้านขายไม่ได้ มีเยอะครับก็เลยต้องออกนโยบายผ่อนตรงอะไรก็แล้วแต่แหละจูงใจล่อคนให้มาซื้อที่ดินของตัวเองหรือว่า บ้านของตัวเอง ครับเจอเยอะครับเคสแบบนี้ ถึงเวลาจริงๆคุณไอ้ developer พวกนี้คุณต้องนึกภาพนะมันไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง เพราะฉะนั้นเวลามันหน้ามืดอ่ะมันคว้าอะไรได้มันเอาหมดนะครับผ่อนตรงเหรอโอเคไอ้อันนี้ยังจำนองได้มันจำนองเลย ปรากฏถึงเวลา โดนยึดอย่างเงี้ยคุณไปฟ้องร้องเอาเองไอ้หานั่นใช้ตังค์หมดแล้ว อะไรแบบนี้มีเยอะครับมีเคสฟ้องร้องพวกนี้กันเยอะ ถัดไปเอาถ้าคุณยังบอกว่าเอ้ย ยังไงก็ต้องผ่อนอยากได้จริงๆอ่ะแปลงเนี้ยแต่ไม่มีปัญญานะครับ ดูต่อครับ ผ่อนงวดละเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ผ่อนทั้งหมดกี่งวดส่งช้ากี่วันริบเงิน เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ผมกังวลในสัญญาผ่อนตรงเนี่ยนี่ก็คือว่า ถ้าคุณส่งช้า เขามีสิทธิ์ริบเงินแล้วก็อัปเปหิคุณออกจากที่ได้ทันทีนะ อันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลมากในเวลาที่ หลายคนไปซื้อที่ดินแบบผ่อนตรงแล้วไม่รู้เรื่อง นะครับ คือถ้าเป็นการจำนองเนี่ยนึกภาพไหมจำนองเนี่ยต้องฟ้องกันนะต้องฟ้องขับไล่ต้องอะไรนะอันนี้คือผู้ซื้อได้เปรียบ ถูกไหมในสัญญาจำนองเนี่ยผู้ซื้อได้เปรียบนะ สัญญาขายฝากผมถือว่าแฟร์ทั้งสองฝ่าย นะครับแฟร์ทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าจำนองเนี่ยผู้ซื้อได้เปรียบ ทีนี้ถ้าเป็นผ่อนตรงเนี่ย ผู้ขายได้เปรียบ นะ ส่งช้าปุ๊บริบเงินทั้งหมดเลยไล่ออกได้เลย ก็เจอเยอะครับประเภทที่ว่า ผ่อนไปผ่อนมาผ่อนไม่ไหวแล้วปรากฏว่า ถ้าเทียบกัน ค่าผ่อนเนี่ยแพงกว่าคุณจะเช่าบ้านอยู่ นะแพงกว่าไปเช่าบ้านอยู่คือไอ้คำว่าแพงกว่าไปเช่าบ้านอยู่เนี่ยมัน ได้หลายกรณีเช่น บางทีคุณไปซื้อบ้านที่มันเกินความจำเป็นของคุณไป แทนที่คุณอาจจะอยู่ห้องเช่าเล็กๆได้นะ แต่คุณไปซื้อบ้านที่มัน อาจจะเป็นบ้านเดี่ยวอะในเวลาที่คุณยังไม่พร้อมอะ มันทำให้คุณต้องจ่ายเงินมากกว่าปกติแล้วสองก็คือ เจ้าของโครงการรู้ครับว่าคุณไม่มีเครดิตกับแบงก์ แบงก์ถึงไม่ปล่อยกู้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาทำก็คือเขาคิดดอกเบี้ยคุณแพงขึ้น นะครับ แล้วก็ค่างวดก็อาจจะมากกว่าการที่คุณได้เครดิตจากแบงก์แล้วไปผ่อนเอง อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่คุณต้อง ระวังเอาไว้ ถัดมาครับก็คือการ รวมแนวทางคำพิพากษาศาลฎีกานะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ ฟ้องร้องดำเนินคดีแล้วก็ มีคำพิพากษาตัดสินออกมาแล้ว นะครับ ข้อแรกเลยก็คือผู้ซื้อที่ยังไม่ได้โอนเนี่ย นะมักไม่มีอำนาจฟ้องเพิกถอนการจดทะเบียนจำนองหรือขายฝาก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องไปพิสูจน์เจตนากันเอาเป็นว่าเราใช้บรรทัดฐานอันเนี้ยเป็นหลักเลยแล้วกันว่า ส่วนใหญ่มักไม่มีอำนาจหรอกครับในการไปฟ้องเพิกถอนการจดทะเบียนจำนองขายฝากเพราะว่า ไอ้คนที่ไปจดทะเบียนถูกต้องที่กรมที่ดินเนี่ยย่อมมีสิทธิ์เหนือกว่าอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ เป็นสิ่งที่น่ากังวล ถ้าคุณเป็นผู้ซื้อนะครับ ถัดไปก็คือผู้ซื้อเนี่ย ไม่ได้ดูสัญญาว่าที่ดิน รวมสิ่งปลูกสร้างไปด้วยหรือไม่ ซึ่ง ความหมายคืออะไรครับความหมายคือ เวลาทำสัญญาเนี่ยอาจจะบอกว่า ผู้ซื้อได้ตกลงทำสัญญา ผ่อนตรงกับเจ้าของโครงการในที่ดินแปลง นี้นะครับเลขที่ที่ดินแบบนี้แบบนี้อยู่ตั้งตรงนี้แต่ในสัญญาอาจจะไม่ได้เขียนคำว่าสิ่งปลูกสร้าง ดังนั้นมันอาจจะทำให้ วันที่คุณผ่อนหมดแล้วแล้วต้องไปโอนเนี่ยบางทีอาจจะเจอเจ้าของโครงการหัวหมอบอกว่า เฮ้ยในสัญญาเนี่ยไม่ได้เขียนไว้นะว่าต้องโอนสิ่งปลูกสร้างไว้ด้วย ดังนั้นผมจะคิดคุณค่าสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาแล้วนะครับว่า ศาลเนี่ยดูเรื่องของ substance over form substance over form คืออะไรคือดูเจตนา คือสมมุติว่าเจตนาตอนแรกเนี่ยสร้างบ้านไว้เสร็จตั้งแต่แรกแล้ว นะครับ แล้ว ให้ ผู้ซื้อเนี่ยผู้ที่จะผ่อนตรงเนี่ยเข้าไปอยู่ คือมีบ้านมีอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับ ไอ้แบบเนี้ยศาลจะมองว่าเป็น substance over form นะครับ ก็ถามว่า โจทก์ชนะได้ไหมโจทก์ชนะได้แต่เสียเวลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังอยากที่จะซื้อบ้านผ่อนตรงผมแนะนำว่าดูให้ดีนะว่าในสัญญาเขียนไว้หรือเปล่าว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง นะครับทำสัญญาให้รัดกุม อันต่อไปนะฮะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีการตกลงไว้ก่อนไหม เพราะถ้าไม่มีเนี่ย อาจจะวุ่นวายได้นะครับเวลาที่จะโอน คือบางทีเนี่ย ไอ้เจ้าของที่ดินเนี่ย ไม่เคยจ่ายภาษีเลย นะครับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต้องไปจ่ายเทศบาล จ่ายกับท้องที่อ่ะพูดง่ายๆนะครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น แต่อาจจะไม่เคยจ่ายเลยทีนี้พอเวลาถึงวันโอนปุ๊บเนี่ย เอาละ มาละนี่มันอาจจะมีเบี้ยปรับเบี้ยอะไรด้วยเนี่ยนะครับต้องไปดูดีๆ แล้วบางครั้งเนี่ยไอ้คนผ่อนตรงเนี่ยมันไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ไงมันก็เลยไม่ได้ไปถามว่าเฮ้ยมึงเสียภาษียังอะไรเงี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นไปคุยกันให้ดีนะถ้ายังอยากได้ที่ดินผ่อนตรง สัญญาจะซื้อจะขายนะครับไม่เท่ากับสัญญาไม่เท่ากับซื้อขายเสร็จเด็ดขาด นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละมันมีช่องโหว่เยอะนะครับ แล้วก็ การโอนกรรมสิทธิ์เกิดขึ้นเมื่อมีการจดทะเบียนนะอย่าลืมดังนั้นเวลาคุณซื้อบ้านผ่อนตรงระลึกไว้เสมอว่าคุณไม่ได้มีกรรมสิทธิ์อะไร เหนือที่ดินแปลงนั้นเลย แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือผู้ขายผิดนัดไม่ไปโอนเนี่ย นะ ไม่ทำให้ค่าเช่าบ้านที่ผู้ซื้อไปเช่าที่อื่นกลายเป็นความเสียหายนะครับ คือไปเรียกร้องค่าเช่าบ้านที่คุณต้องไปอยู่ที่อื่นไม่ได้ ว่างั้นว่างี้เหอะ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าการซื้อที่ดินแบบผ่อนตรงเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ เสียเปรียบ นะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ ผู้ขาย ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามเนี่ยเสียเปรียบหมดเลย ก็มีวิดีโอที่แนะนำนะครับ สำหรับเรื่องบ้านและที่ดินนะผมก็เคยทำวิดีโอคำนวณเอาไว้แล้ว อันนี้อยู่ใน Phantom Junior นะจะเช่าหรือซื้อบ้านให้คำนวณแบบนี้ นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังพอที่จะกู้แบงค์ได้ก็ไปดูคลิปนี้ซะ สำหรับสมาชิกนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอวันที่10นะฮะวันที่10พฤศจิกายนก็คิดว่าคงจะสมัครกันได้ใหม่ นะเพราะว่าผมเปลี่ยน หลังบ้านเปลี่ยนระบบหลังบ้านนิดนึงนะครับเปลี่ยนบัญชีหลังบ้าน ก็ทาง YouTube บอกว่าต้องรอประมาณ28วันนะฮะซึ่งก็มันก็จะครบนะประมาณวันที่10พฤศจิกายนเนี่ยแหละ ไปดูคลิปนี้นะครับเช่าหรือซื้อบ้านให้คำนวณแบบนี้ก็เดี๋ยวรอ สมาชิก เปิดรับได้เมื่อไหร่ก็ ไปดูกันได้นะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับบ้านและที่ดินอื่นๆอีก ใน Phantom Junior อันนี้จะเดือนละ ประมาณ200 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าคุณ สงสัยนะฮะดูคลิปสมาชิกแล้วสงสัยเนี่ยก็สามารถมาถามได้ใน webinar ตอนนี้ก็ไม่ได้จัดสดนะครับ webinar ตอนนี้ไม่ได้จัดสดเพราะว่า มันไม่มีคนเข้าไปฟังแบบสดอะแต่เขาเข้ามาฟังแห้งกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนรูปแบบการจัดรายการ webinar ใหม่เป็นการถามตอบคือถ้าคุณมีคำถามก็ส่งมานะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะตอบให้ทุกเรื่อง แต่ถ้าคุณอยากจะฟังถามตอบแบบสดๆก็สามารถ request มาได้เหมือนกัน จะได้พูดคุยกันแบบสดๆได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการอัดเทปอัดวิดีโอไว้แล้วก็เอามาโพสต์ลงใน Member นะครับ YouTube Member บทสรุปและทางออกนะฮะสำหรับผมนะผมแนะนำว่า ตายซะดีกว่าที่จะซื้อบ้านแบบผ่อนตรง นะครับ อย่าซื้อเลยครับ ถ้าเครดิตคุณไม่ได้ เช่าเอา เช่าเอาไม่เสี่ยง นะถือว่าจ่ายเป็นค่าที่อยู่ครับจ่ายเป็นค่าเช่าที่อยู่อาศัยครับ อย่าไปเชื่อกูรูอสังหาครับว่า อะไรนะผ่อน ดีกว่าเช่าอย่างน้อยยังได้ของจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอัน นะอย่าไปเชื่อครับ เพราะจริงเนี่ย เรามีวิธีการคำนวณอยู่ครับไปดูได้ในคลิปที่ผมพูดอะว่า ผ่อนกับเช่าคำนวณยังไงจริงๆบางหลังเนี่ยมันก็คุ้มนะที่จะผ่อน นะครับบางหลังก็คุ้มที่จะผ่อน แต่ส่วนใหญ่ผมบอกเลยนะฮะส่วนใหญ่เท่าที่เจอในตลาดเนี่ย เช่าคุ้มกว่าเยอะ นะฮะ เพราะนั้นถ้าเครดิตไม่ดีนะผ่อนไม่ได้ผมแนะนำ เช่าเถอะ นะครับอย่าไปเสี่ยงเลยครับ คือ แล้ว developer พวกนี้มันไม่ค่อยบอกความจริงกับ คนซื้อ นะมันไม่ค่อยชอบบอกความจริงกับคนซื้อมันปล่อยให้พวกคุณไปงมโข่งกันเองฮะ อันนี้ก็ เจอประจำ นะครับเจอประจำแล้วผมเนี่ยเคยอยู่ในวงการอสังหาผมรู้มาหมดแหละว่าใครเป็นยังไง ส่วนใหญ่มักจะเป็น developer ตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ย มักจะทำโครงการอะไรแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขารู้ครับว่า คนต่างจังหวัดเนี่ย บางทีเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยไม่มีเครดิตหรอกกู้แบงค์ไม่ได้เพราะนั้นกู้ไม่ได้เอามาผ่อนกับฉันดิ แต่ถึงเวลาเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าหลังบ้านเขาทำอะไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ที่ดินนะ อยากได้ที่ดินทำกินอยากจะอยู่บนที่ดินแปลงนั้นยาวๆนะผมแนะนำนะครับ ไปทำสัญญาเช่าระยะยาวแล้วเช่าไปเลยครับมีที่ดินหลายแปลงครับปีหนึ่งหลักหมื่น หลัก 20,000 อะไรอย่างเงี้ยเช่าไร่หนึ่ง10,000 20,000ต่อปีอ่ะ แล้วคุณจดทะเบียนไปเลยครับกรมที่ดินยาวๆเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวพูดทีหลังนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวพูดทีหลังเพราะว่ามันละเอียด ก็ฝากติดตามเอาไว้นะถ้าอยากจะฟังเรื่องราวแบบนี้อีกนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาคุยเรื่องการเช่าที่ดินระยะยาวราคาถูกนะมีเรื่องอะไรที่ต้องรู้ นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำหรับ คนทั่วไปในสังคมไม่ว่าคุณจะเป็นชนชั้นล่างชนชั้นกลางหรือแม้กระทั่งชนชั้นบนเนี่ย มันก็ได้ใช้เหมือนกัน เพราะนั้นก็เราก็จะส่งมอบ ความรู้ดีๆแบบนี้เอาไปให้ นะฮะ แล้วก็ทางออกอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของบ้านจริงๆนะ แล้ว แบงก์มันไม่เป็นมิตรกับคุณมันไม่ยอมปล่อยกู้ให้กับคุณเพราะว่า คือถ้าคุณเคยไปกู้แบงก์เนี่ยบางทีมันจะกำหนดไว้เลยว่า อาชีพแบบนี้มันปล่อยให้กี่เปอร์เซ็นต์อาชีพแบบนี้มันไม่ปล่อยให้เลย ทั้งที่ ผมยกตัวอย่างนะคุณอาจจะเป็นนักดนตรี คุณอาจจะเป็นนักดนตรีที่เก่งกาจมากเลยนะเล่นตามผับตามบาร์ทุกคนรู้จักคุณหมดแต่แบงก์มันไม่รู้จักคุณ แบงก์มันบอกว่าอาชีพนี้ไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย ทำยังไงดีอะ ง่ายๆครับ เก็บบิตคอยน์ครับ แล้ววันหนึ่งที่คุณเก็บบิตคอยน์ได้มากพอ นะเพราะว่าบิตคอยน์เนี่ยมันล้อไปตามอัตราเงินเฟ้ออยู่แล้วครับ ถูกไหม แต่ถ้าคุณอยากจะ advance ขึ้นก็ไปดูได้ใน Phantom Junior ผมพูดไปแล้วเรื่องการ hedging นะครับ การจัดพอร์ตของ Bitcoin อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีวิธีการที่ทำให้คุณสามารถ เขาเรียกว่ารวยเร็วได้มากขึ้นแต่มันไม่เสี่ยง ถ้าคุณเข้าใจเรื่อง risk management เข้าใจเรื่องการ เรื่องหน้าตักเรื่องการบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ย นะครับ ก็ไปดูได้ใน Phantom Junior แต่ว่าถ้าตอนนี้ยังดูไม่ได้ก็รอวันที่10เดือนหน้านะครับก็ ตั้ง alert ไว้แล้วกันนะครับตั้งปฏิทินไว้ พร้อมเมื่อไหร่ก็กดสมัครนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมตากแดดเหยียบหญ้าทุกวันวัน 30 นาทีเพื่อสุขภาพที่ดีสวัสดีครับ